อีพีหนึ่งนะครับวันนี้ก็
อีหนึ่ง
มาเจอกับเสียนตัดใบเนาะ
อีพีหนึ่งสตอ
ครับผมต้นรักเนาะ เจอเสียนตัดใบเลย ปั๊บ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 นะครับ หลังจากที่ ปลูกเสร็จแล้วเขาก็ มาตัดใบนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะเอาคือพอไหมในการปลูกตัวนี้พอวิธีการตัดใบไปก่อนนะครับ นี่ตัดหินเอาแต่ใบแห้งๆ เห็นใบแห้งใบเหี่ยวออกนะครับ คือเหลือแต่ยอด ยอดสีเขียวๆปั๊บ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 ไป ตัดไปนะครับโลนี่นะตัดไปคนเดียวโลนี่ไปสุดหนึ่งกะ
ผมแล้ว
ประมาณสิบดอลสิบห้าดอลนะครับเนี่ยตีต้นไหนผมมีวางอีกก็สบายนี่ฟรีเกมเลย
ตีเกมวิ่งหนีอย่างเดียว
ครับผม นี่ก็ประมาณโลละสิบดอลหรือสิบห้าดอลนะครับเนาะ เนาะวิ่งไปพอดฟาดพอดฟาดกะ แต่หมดแล้วงานสบายบ่มีมละ เจอแต่งานตุกๆอย่างเดียวนะครับ เสร็จ
เดี๋ยวงานไม่ได้จุด
เออโอเคครับผม